ฮัลโหล Switzerland เป็นทริปยุโรปครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ เราถึงสวิตเมื่อเช้านะคะ แล้วก็ตื่นเช้ามาก็คือต้องรีบ บึ่งรถนะคะ เพื่อจะ ข้ามไปเที่ยวมิลานนะคะ อิตาลีนะคะ ฝั่งบ้านแฟนอาจจะอยู่ใกล้กับฝั่งอิตาลีนะทุกคน เราก็จะเอารถนะคะ รถยนต์ขึ้นรถไฟเพื่อจะย่นเวลาในการเดินทางนะคะ แล้วก็เราก็จะได้พักผ่อนด้วยเพราะว่าตั้งแต่เราถึงสวิตนะคะ เราแบบยังไม่ได้พักผ่อนเต็มที่เลยนะคะ แบบนอนคืนเดียวเราก็ต้องข้ามไปมิลานอีกแล้วนะคะ คืออยากจะบอกว่าใครที่ชอบทริปที่แบบว่า เป็นภูเขาอย่างนี้นะคะ คือแบบสวิตคือตอบโจทย์มากนะคะ เราออกจากรถไฟนะคะ ก็เอารถขึ้นรถไฟเนาะ แล้วก็ขับรถต่ออีกนิดนึงนะคะ เพื่อจะเข้าไปยัง ตัวเมืองมิลานนะคะ ซึ่งแบบทิวทัศน์สวยมาก คือแบบเราตื่นเต้นมากนะคะ คือเราอย่าแบบ ยังไม่เคยเจอวิวภูเขาใหญ่และสวยขนาดนี้เลยนะคะ พอขับรถมาสักพักนะคะ ก็ถึงมิลานแล้วนะคะ แล้วก็จะลองเข้าไปเช็คอินที่โรงแรมดูนะคะ ว่าจะลองเช็คอินได้ไหม ถ้าเช็คไม่ได้ก็คือเออขอฝากกระเป๋าไว้ โรงแรมที่เราพักนั่นก็คือมีเลียโฮเทลนะคะ ที่นี่เลยนะคะ แล้วก็ต่อไปก็คือหิวก็จะไปที่ร้านพาสต้าค่ะ ร้านพาสต้าร้านนี้เป็นร้านพาสต้าที่ทำเส้นสดนะทุกคน เขาทำแบบเส้นสดกันอย่างนี้เลย คือร้านมิซูซี่นะคะ มิมิคูซี่ เออหวังว่าจะออก <laughs> ออกเสียงถูกนะคะ แล้วก็นี่เป็นเครื่องดื่มสปิทนะคะ เป็น sparkling wine แล้วก็ผสมกับเหล้าขมๆนะคะ แล้วก็โซดาอยากจะบอกว่า สดชื่นมากทุกคนแล้วนี่ก็จะเป็นพาสต้าที่เราสั่งมากับแฟนนะคะ อยากจะบอกว่านี่คือ original pasta ที่แท้ true นะคะ เป็นรสชาติพาสต้าที่อร่อยมาก คืออร่อยในชีวิต คืออันนี้พลาดไม่ได้คือเทอรามิสุทุกคน อันนี้ถ้ามาที่นี่ก็คือแบบต้องลองเทอรามิสุนะคะ แล้วเราก็เดินสับๆไปนะคะ เดินมายังสฟอร์เซสโกนะคะ ก็จะเป็นแบบปราสาทที่สวยมาก แล้วก็คนก็เยอะเช่นกันค่ะ แบบ วิวมุมถ่ายรูปเยอะ แต่ว่าคนก็เยอะยืนหนึ่งเหมือนกันนะคะ บรรยากาศดีลานน้ำพุตรงนี้ก็สวยนะคะ เหมือนแบบวิวใจกลางเมืองเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะมาตรงนี้ ตรงนี้ก็คือแบบเป็นที่นิยมมากเหมือนกัน ดูโอมี่นะคะ ปราสาทสวยมากเหมือนรูปในโซเชียลเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบ ที่ช้อปปิ้งนะคะ ตรงนี้ก็คือออยว่าที่เนี่ย คือหลายๆคนรู้จักนะ แต่ว่าแบบคือ <laughs> สวยแต่ว่านั่นแหละตามภาพตามภาพเลยทุกคนก็คือคนเยอะล้านหนึ่งนะคะ จะถ่ายรูปยังไงไม่ให้ติดคนก็เป็นไปไม่ได้แต่แบบทุกคนคือมันสวยจริงคือโรแมนติกสวยคือแบบถ้ามีโอกาสอยากให้มาเที่ยวโรมอิตาลีนะคะ พิซซ่าก็น่า eat แต่ว่าเราแบบจบที่พาสต้าแล้วพาสต้าคือ the best สำหรับมื้อเที่ยงของเรา อันนี้ก็จะเป็นแบบ ร้านของอินเตอร์มิลานนะคะ ที่เขาจะขายพวกเสื้อของทีมฟุตบอลอินเตอร์มิลานเนาะ แล้วนี่ก็จะเป็นสตาร์บัคที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ คือแบบใหญ่ที่สุดจริงๆ อันนี้คือเป็นสตาร์บัคที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมานะคะ เท่าไม่ใช่เท่าที่เคยดีมา เท่าที่ออยเห็นมา เขาก็จะมีโรงคั่วเมล็ดกาแฟด้วยนะทุกคน แล้วก็จะเป็นแพ็คใส่ถุงแบบนี้นะคะ ก่อนแวะโรงแรมเราก็ขอแบบเช็คเรตติ้ง ไม่ใช่เช็คเรตติ้ง เช็คอาหารในซูเปอร์มาร์เก็ตซะหน่อยนะคะอ่าในที่สุดก็คือ ได้เข้าพักโรงแรมสักทีขอนอนหน่อยเถอะ เพราะว่าแบบเมื่อวานมาก็คือไม่ได้พักผ่อนเลยนะคะ โรงแรมของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะ ขอนอนกลุ่มนึง นอนตื่นขึ้นนะคะ ก็จะไปดูอินเตอร์มิลานเกมค่ะ ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกที่ดูฟุตบอลใน stadium จริงๆแบบนี้ feel เหมือนแบบดูในทีวีเลยทุกคนเราชอบมากเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก ตื่นเช้าก็ต้องรีบกลับมาสวิตนะคะ มาทานข้าวเที่ยงกับครอบครัวนะคะ ตื่นเช้ามาก็คือกลับมาเลย และวันต่อมาแล้วก็มาเที่ยวในตัวเมืองซียงนะคะ ซึ่งเป็นเมืองของแฟนนะคะ แล้วก็มาเที่ยวตรงปราสาทตรงนี้โบกมือทักทายแม่เพราะว่าทางสูงชันมากแม่ไม่กล้าขึ้นมานะคะ
Beautiful อะ
และนี่ก็คืออ่ะ
วิวสวยมาก
คือวิวสวยจึ้งทุกคน
Yeah.
สวยจึ้งมากคือให้ภาพมันเล่าเรื่อง
Yes.
ให้ภาพมันเล่าเรื่องจริงๆ
Oh. Oh. Beautiful. Yeah. What is it? This. <laughs> Now you like me uh, like this. Like this, huh? You like me นะ
เวลาผ่านไปเร็วมากนะคะ วันต่อมาเราก็คือนั่งรถไฟนะคะ เพื่อจะไปเจนีวา แล้วก็ขากลับ plan ไว้ว่าจะนั่งเรือเพื่อจะได้ชมวิวฝั่งสวิตแล้วก็ฝั่งฝรั่งเศสนะคะ อันนี้ก็คือแม่ของแฟนเป็นคนจัดการทริปนี้นะคะ เขาซื้อตั๋วรอแล้วค่ะ เจนีวาก็คือเป็นเมืองใหญ่นะคะ สมมติว่าถ้ายาได้มาอยู่ที่นี่ก็คือจะไม่ค่อยคิดถึงเมืองไทยเท่าไหร่ เพราะแบบเมืองเขามีทุกอย่างนะคะ เป็นเมืองที่แบบเราเป็นสาวในเมืองเนาะ <laughs> ก็ขอใช้ชีวิตในเมืองแบบนี้ถ้าเป็นไปได้นะ อันนี้ก็คือในห้างเขานะคะ ก็แวะมาซื้อของฝากให้เพื่อนๆครอบครัวนิดหน่อย ส่วนมะม่วงก็ราคาแรงอยู่นะคะ ห้าร้อยหกสิบ นะ ของแรงนะคะ ที่นี่คือของกินแรงมาก แล้วก็เราก็จะไปต่อที่เดินเล่นที่ริมทะเลสาบเจนีวานะคะ
Oh my god. So lucky.
She not scared human เนาะ
และหลังจากนั้นนะคะ เราก็เดินเพื่อจะไปขึ้นเรือนะคะ ปกติทะเลสาบเจนีวาเขาจะมีน้ำพุสูงนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือปิดซ่อมไปหนึ่งแมตช์ค่ะ พลาดโอกาสนี้นะคะ นี่ก็คือแบบใบไม้เปลี่ยนสีนะ ช่วงใบไม้เปลี่ยนสี ต่อมาเรามาที่เมืองมองเทอร์นะคะ มองเทอร์ก็จะเป็นเมืองริมทะเลสาบนะคะ เราก็จะสามารถมองเห็นอีกฝั่งหนึ่งนั่นก็คือฝั่งฝรั่งเศสนะคะ เออคือแบบเฮ้ยฝรั่งเศสแต่ไม่ได้ข้ามไปแต่ก็เออเห็นก็คือแบบอย่างน้อยฉันก็เห็นชายแดนฝรั่งเศสค่ะ แล้วก็ คนที่เนี่ยไม่มีอะไรทำทุกคนเดินเล่นชมวิวเดินออกกำลังกายเดินเล่นคนที่นี่เขาชอบเดินมากๆนะคะ คนที่นี่เขาชอบเดินมากเราก็สนุกสนานกับ วิวใบไม้เปลี่ยนสีนะคะวิวสวยใบไม้เปลี่ยนสีเป็นช่วงที่ใบไม้เปลี่ยนสีเนาะก็คือแบบ เออเราไม่ค่อยเห็นอากาศแบบนี้เราเห็นแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะคะที่พาเรามา Switzerland คือเป็นหนึ่งในประเทศในฝันที่เราอยากมานะทุกคนนะแล้วก็คิดว่าเออคงเป็นประเทศในฝันของหลายๆคนเช่นกันนะคะ คลิปแรกขอจบที่มองเทอนะคะ คลิปต่อไปคือ แมทเทอร์ฮอลนะคะ แมทเทอร์ฮอลคือแบบ วิวที่ the best มาก เป็นวิวที่สวยมากที่สุดในชีวิตที่เราเคยเห็นมา คือเรานำเสนอมาก เจอกันในคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ